ค่ะทุกคนพูดถึงประเด็นร้อนแรงในช่วงนี้นะคะ ที่อ่า ที่มีคำถามที่ว่า ถ้าสามีกับลูกจมน้ำคุณจะเลือกช่วยใครนะคะ ในความคิดส่วนตัวของเราล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ คือช่วยลูกค่ะ
อ้ากลับบ้านขาจะลง
เพราะ เพราะระหว่างที่ลูกกับสามีจมน้ำผู้ชายที่เขารักครอบครัวมากกว่าตัวเอง เขาต้องบอกให้เราช่วยลูก ต้องห่วงลูกมากกว่าห่วงตัวเอง เหมือนเราเช่นกัน ถ้าเรากำลังจมน้ำอยู่พร้อมกับลูก เราต้องเรียกให้คนช่วยหรือสามีเราช่วยลูก รีบลงมาช่วยลูก ช่วยลูกก่อน ช่วยลูกขึ้นไป นั่นคือ นั่นคือสัญชาตญาณของคนเป็นพ่อแม่นะคะ แต่ถ้าเรามองว่าสำหรับเรานะคะ ถ้าผู้ชายคนนั้นกำลังจมน้ำพร้อมลูก แล้วเรียกให้คนช่วยหรือเรียกให้เราช่วยบอกว่าช่วยฉันด้วย ช่วยฉันก่อน ปล่อยลูกไป ช่วยฉันก่อน คือแน่นอนค่ะ ฉันไม่มีวันเอาผู้ชายคนนี้มาเป็นคู่ชีวิตและคบต่อแน่นอน เพราะฉันมองว่าเขาเห็นแก่ตัวเกินไป เขารักตัวเอง แม้แต่ลูกเขากำลังจมน้ำอยู่ เขายังบอกให้เลือกช่วยเขามากกว่าช่วยลูก เขาทนเห็นลูกที่จะตายไปต่อหน้าต่อตา ทนเห็นลูกที่ร้องบอกว่าช่วยด้วยพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยด้วย แต่ให้ช่วยตัวเองก่อน แทนที่เขาจะพยายาม พยายามที่จะช่วยตัวเองให้ขึ้นมา ถ้าเลือกได้เพียงหนึ่งคนนะคะ แม้แต่ลูกเขายังปล่อยให้จมน้ำต่อหน้าต่อตาแล้วเราล่ะ ใช่ไหม ถ้าเราเป็นอะไรไปหรือเราแก่เฒ่าไปหรืออะไรใดๆ เขาไม่ทิ้งให้เราแบบจมกองขี้กองเยี่ยวตุยไปเลยเหรอ ใช่ไหมคะ อ่า อันนี้ความคิดแต่ละบุคคลนะคะ ใครถ้าจะเลือกสามีก็เป็นความคิดของเขานะคะ แต่สำหรับเราเราเลือกลูกค่ะ เพราะว่าต่อให้เราจะเลือกช่วยสามีขึ้นมาแล้วเราปล่อยให้ลูกจมน้ำตุยไปต่อหน้าต่อตา คิดว่าคู่ของเราจะมีความสุขหรอ คนเป็นพ่อเป็นแม่เหมือนตุยทั้งเป็นค่ะ ภาพนั้นมันจะจำฝังใจคุณไปตลอดชีวิต แล้วคุณจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต แล้วถามว่าแล้วปล่อยให้สามีตุยไปต่อหน้าต่อตาเราไม่รู้สึกผิดหรอ คือนั่นคือเรื่องสมมุติค่ะ ที่ว่าเลือกได้แค่หนึ่งคน
จมน้ำ
อ่า เลือกได้แค่หนึ่งคน แต่เขาไม่ได้บอกนี่คะว่าห้ามให้คนอื่นมาช่วยอีกคนหนึ่ง ฉันก็จะเลือกช่วยลูกก่อน อ่ะ ช่วยลูกก่อนทั้งๆที่ตัวเองว่ายน้ำไม่เป็น ตัวเองลงไปอาจจะตุยพร้อมลูกแต่ก็ขอให้ได้ช่วยใช่ไหมคะ
อยู่อยู่
อ่ะ เราก็เรียกให้คนรอบข้าง หรือ ใดๆก็ตามให้เขาพยายามช่วยตัวเองขึ้นมาหรือให้คนอื่นลงไปช่วยเขาขึ้นมาเพราะสำหรับเด็กกับผู้ใหญ่แน่นอนค่ะเด็กเขาจมน้ำเนี่ย เขาต้องตุยก่อนอยู่แล้วเขาไม่มีความอดทนมากกว่ามากเท่าพอกับผู้ใหญ่นะคะ อ่า ใครจะมองยังไงก็แล้วแต่มุมมองของเขาแต่สำหรับเราเรามองว่าลูกเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตที่ออกมาจากตัวของเราคือสายเลือดของเรา แต่สามีภรรยาเกิดเราไม่รู้ในอนาคตนะคะ อาจจะเลิกกันไป หรือเราเป็นอะไรไป เขาอาจจะไม่ดูแลเราก็ได้ถ้ามองกลับกันหรือคำถามกลับกันถ้าไปถามสามีระหว่างเรากับลูกเขาจะเลือกใคร เขาอาจจะเลือกลูกก็ได้ค่ะระหว่างที่คุณบอกว่าคุณเลือกเขา
ว้า ว้า
ก็แล้วแต่บุคคลนะคะแต่สำหรับเราเราเลือก รออูกอ
ลู
ลู
ก
กค่ะแม่รักหนูที่สุดค่ะ
เมนโย
อืมแต่ใดๆแม่ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะแต่แม่ก็ ถ้าเป็นอะไรไปแม่ก็พร้อมที่จะกอดหนูไปด้วยนะคะ แต่สำหรับพ่อนะคะแข็งแรงอยู่แล้วค่ะพ่อว่ายน้ำเป็นค่ะให้พ่อว่ายน้ำเข้าฝั่งไปเลยค่ะ